Hi, Vanessa. Hi, Alisa. Mama Life. สวัสดีค่ะ หืม กินเยอะสวัสดีค่ะ ชมวิวนะคะ แม่บังอรไม่มีคลิปลงแล้วเพื่อนๆ ถ่ายวิวดีกว่าเนาะ ง่ายดี Hva du gjør? Sitter fint.
เขตนอกเมืองนะคะ นอกเมือง กำลังนั่งรถเมล์ไป งานวันเกิด ไม่มีวิดีโอลงก็เลยถ่ายวิว สวัสดีจ้าน้องตอง บ่มีคลิปแม่น้องตองเลยมาไลฟ์สด เอาง่ายๆเลยเนาะ ไปงานวันเกิด เอาสัก10 นาทีพอเนาะ วิวสวยแล้วหนาวเริ่มหนาวแล้ว บ้านน้องตองหิมะตกยัง ที่นี่หิมะเริ่มตกแล้ว ที่บนยอดเขาอ่ะ
สวย
โอ้ย บนยอดเขาหิมะตกเต็มเลย สวยไหม
สวยไหม
สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวบอกว่าสวัสดีค่ะ อืม
Mamma vet snart.
ไหน สวัสดีค่ะพี่แขก ห่างหายจากวงการ YouTube สบายดีกันไหมพี่แขกสบายดีไหมคะ โอ้รถสายมาก เอาสัก10 นาทีพอเนาะ กำลังนั่งรถไปเที่ยวค่ะ บูด หนา ที่นี่เขาเรียกบูนะคะบู แถวแอตแลนติกโรดนะคะแถวแอตแลนติกโรด อันนี้เป็นคล้ายๆหมู่บ้านชาวประมงไง ที่เขาทำปลาโทสตากแห้ง นี่นะป้าย นี่เขาเรียกแอตแลนติกข้าวเหรอ อะไรนะแอตแลนติกโรดไม่ใช่ไม่รู้แอตแลนติกข้าวอะไร เดี๋ยวแอตแลนติกข้าวยานเนี่ย แอตแลน โอ้ย คน ที่นุช Du talar till hundra. Talar du till hundra? Nu får nej, nej. พี่แขกเคยมาหรือยังคะ อันนี้เขาชื่ออะไรนะฟัสนะ ถนนที่รถเมล์วิ่งนี้เป็นอะไรนะถนนเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ถนนแห่งชาตินะที่แบบว่าเขาไม่ทำเป็นเลนเพิ่มนะเขาทำเป็นเลนน้อยๆแบบว่าอนุรักษ์นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ น้องวันจะไปแล้วทำคลิปทิ้งไว้ให้มันแบบว่าไม่ตายแค่นั้นแหละ ไม่มีคลิปลงแล้ว แล้วก็ นี่เปิดอันนั้นให้เพื่อนอยู่นะ เปิดให้อยู่ เปิดรวมกันทุกคนเลยที่เป็นเพื่อนน่ะ แล้วก็แต่ไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไร ก็จะสุ่มไปวันนี้คนนี้5วันนี้คนนี้3คนนี้6อะไรเงี้ย คนนี้10อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้เปิดให้ทุกคน บางทีก็เปิดแบบ มารวมมิตรไปเลย เพื่อนเก่าๆที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย คนที่มาคอมเมนต์ทิ้งไว้อะ ก็จะสุ่มชื่อเลยวันนี้10คนวันนี้20คนอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ไปคอมเมนต์ใครทั้งนั้นหรอกแต่ว่าก็สงสารเพื่อนเนาะมาอุตส่าห์มาดูคลิปให้เราก็กลับไปแบบนั้นนะคะ คือไม่ได้แสดงตัวตน บางคนอาจจะน้อยใจก็ไปแล้วก็คือแล้วแต่เนาะเอาสะดวกทุกคนนั่นแหละเพราะว่า เราก็มีกิจกรรมที่แบบว่ามันสำคัญกว่านี้เราต้องทำ YouTube เราก็อยากจะเข้ามาบ้างมาเจอเพื่อนเก่าๆไม่อยากจะทิ้ง ไปก่อนนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แขกนะคะ ขอบคุณน้องตองนะ